สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูกัญญารัตน์วงศ์สวัสดิ์หรือเด็กๆจะเรียกคุณครูแอลก็ได้นะคะ คุณครูแอลสอนวิชาดนตรีไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการขับร้องเพลงง่ายๆกันนะคะ วัตถุประสงค์ในการขับร้องเพลงก็คือให้เด็กๆนะคะ สามารถขับร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะทำนอง แล้วก็ไพเราะนะคะเด็กๆค่ะ นะเพลงที่จะขับร้องในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลงนะคะ ที่เด็กๆก็จะคุ้นเคยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้ฟังเพลงจบไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะคุ้นเคยกับเพลงนี้ไหมคะ โอ้คุ้นใช่ไหมคะ ชื่อเพลงอะไรเอ่ยลองบอกคุณครูสิคะ โอเคค่ะ เพลงเป็ดอาบน้ำเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆปรบมือตัวเองหน่อยลูก ค่ะนะคะ การที่เราจะขับร้องเพลงได้ไพเราะนะคะ และถูกต้องนะคะ เด็กๆคะเด็กๆจะต้องมีหลักนะคะในการฝึกปฏิบัติ 3 ข้อใหญ่ๆง่ายๆนี้นะคะ เด็กๆอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงหรือเนื้อร้องนั่นเองนะคะ 2 เด็กๆก็ต้องขับร้องเพลงให้ตรงกับจังหวะนะคะ และ 3 เด็กๆจะต้องขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามทำนองของเพลงนะคะ มีระดับเสียงสูงเสียงต่ำนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆคะคุณครูได้เตรียมเนื้อเพลงมาให้เด็กๆนะคะ ได้ดูนะคะว่าเนื้อเพลงที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เด็กๆจะเห็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์บวก นั่นคือการลงจังหวะนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะ อ่านนะคะ ตามไปทีละบรรทัดคุณครูจะอ่านนะคะ เด็กๆดูคุณครูก่อนเลยนะคะ แล้วคุณครูก็จะทำตามหลัก3ข้อ เด็กๆคะหลัก3ข้อที่จะมาฝึกปฏิบัติอันดับแรกคืออะไรนะคะค่ะ เด็กๆก็ต้องร้องเนื้อเพลงให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็ร้องคุณครูก็จะให้อ่านก่อนนะคะ อ่านแล้วก็ทำจังหวะตามนะคะ ข้อที่1และข้อที่2ก่อนนะคะ เด็กๆนะคะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลาเป็นไงคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะเอาละค่ะอันนี้คือเรามาอ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องนะคะคราวนี้คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างเด็กๆทำตามคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านนะคะแล้วเด็กๆก็อ่านตามนะคะไปทีละวรรคนะคะเด็กๆคะ กาบกาบกาบ
กาบ กาบ กาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง เป็ดอาบน้ำค่ะ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแรมอง
ตาก็จ้องแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปลาปู
เพราะในคลองมีหอยปลาปู
กาบกาบกาบ
กาบ กาบ กาบ
เป็ดอาบน้ำในคู
เป็ดอาบน้ำในคู
ตาก็จ้องแลดู
ตาก็จ้องแลดู
เพราะในคูมีหอยปูปลา
เพราะในคูมีหอยปูปลา
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเอาละค่ะอันนี้เราทำขั้นตอนแรกนะคะคืออ่านนะคะอ่านแล้วก็ทำจังหวะนะคะเด็กๆคะเอาละคราวนี้ต่อไป นะคะคุณครูก็จะทำทำนองคือจะร้องนะคะให้ได้ ทำนองนะคะที่ถูกต้องนะคะคราวนี้คุณครูก็บอกแล้วนะคะเด็กๆทำนองคือเสียงระดับเสียงสูงเสียงต่ำนะคะเด็กๆคะขึ้นคีย์เสียงนี้นะคะ กาบกาบกาบคุณครูแอลขึ้นเสียงคีย์นี้นะคะเด็กๆคุณครูจะร้องให้เด็กฟังหนึ่งรอบแล้วเด็กๆก็จะร้องพร้อมคุณครูนะคะตอนนี้คุณครูร้องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ครูแอลเสียงนี้นะคะกาบกาบกาบโอเคนะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคูตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาร้องพร้อมกันนะคะอย่าลืมนะคะขึ้นเสียงคีย์นี้นะคะเด็กๆกาบกาบกาบเด็กลองทำเสียงสิคะ กาบกาบกาบโอเคนะตรงนี้นะคะเด็กๆเราจะร้องปากเปล่าก่อนนะคะเดี๋ยวเสียงดนตรีค่อยเข้ามานะคะตอนนี้เราร้องปากเปล่าก่อนเพื่อเราจะซ้อมว่าเราร้องได้ทำนองแบบนี้ไหมนะคะขึ้นเสียงคีย์เด็กๆอย่าลืมเปล่งเสียงนะคะกาบกาบกาบโอเคพร้อมนะ1 2 3 กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแรมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคูตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา โอเคไหมคะโอ้ยเก่งเก่งเก่งปรบมือให้เด็กๆเลยนะคะเด็กๆเอาละคราวนี้ เราร้อง เป็นทำนองนะคะแต่เดี๋ยวเราจะฟังดนตรีด้วยเดี๋ยวจะมีดนตรีเข้ามานะคะเด็กๆต้องระวังว่าเสียงดนตรีนั้นขึ้นเสียงคีย์ไหนนะคะเด็กๆคะพร้อมไหมเอ่ย พร้อมนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะแล้วร้องไปพร้อมกับดนตรีเลยค่ะเด็กๆ ดนตรีมาแล้วนะคะเด็กๆโอเคนะเสียงคีย์ไหนนะคะเด็กๆให้ฟังดนตรีนะคะ อ้าวคุณครูโกสวัสดีค่ะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เด็กๆสนุกไหมเอ่ย สนุกใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคือเพลงง่ายๆ แล้วก็สร้างความสนุกสนานนะคะ เด็กๆคะ เพลงเป็ดอาบน้ำนะคะ เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกนะคะ คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกขับร้องไปทบทวนนะคะ ในเรื่องของการขับร้องเพลงง่ายๆกันนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ก็คือหลักฝึก 3 ข้อตามที่คุณครูได้บอกไว้คือ 1. เด็กๆจะต้องขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อร้อง 2. ขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะ และ 3. ขับร้องให้ได้ถูกต้องตามทำนองเพลง ถ้าเด็กๆฝึกขับร้องปฏิบัติตาม 3 ข้อนี้นะคะ เด็กๆจะต้องขับร้องเพลงได้ถูกต้องไพเราะนะคะ และก็สนุกสนาน แถมเด็กๆยังได้กล้าแสดงออกอีกด้วยนะคะ เด็กๆคะ เอาละค่ะ เป็นไงคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ โอกาสหน้าจะเป็นเพลงอะไรนะ เอาละค่ะ เราไว้เซอร์ไพรส์นะคะ โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ